ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณนุกครับ คุณนุกเล่าว่า หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับอาถรรพ์ของทางสามแพร่งมาบ้างไม่มากก็น้อย และถ้าพูดถึงทางสามแพร่งทุกคนก็จะเข้าใจตรงกันว่าเป็นจุดที่เส้นทางหรือถนนมาบรรจบกันเป็นสามแยก ตามความเชื่อที่มีมาแต่โบราณนั้นเชื่อว่า จุดที่เป็นทางสามแพร่งนั้นเป็นจุดที่ดึงดูดให้วิญญาณเร่ร่อน วิญญาณผีตายโหงมารวมตัวกัน ทำให้มีแต่พลังงานด้านลบ ทางสามแพร่งจึงเป็นตำแหน่งความอัปมงคล ดังนั้นถ้าผ่านไปบริเวณทางสามแพร่งแล้วสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ ห้ามเอ่ยปากทักขึ้นมาอย่างเด็ดขาด เพราะดวงวิญญาณที่อยู่ในจุดนั้นอาจจะติดตามเราไปได้ สำหรับใครที่มีบ้านอยู่ในตำแหน่งทางสามแพร่งก็มักจะมีแต่ปัญหา มีแต่เรื่องร้อนใจ ทำให้คนที่อยู่ในบ้านไม่มีความสุข ครอบครัวแตกแยก หรือถึงขั้นเกิดความสูญเสีย ส่วนถ้าเป็นร้านค้าก็จะค้าขายไม่ดี ค้าขายไม่ได้ มาถึงเรื่องที่เกี่ยวกับตัวของผมบ้าง ครอบครัวของผมเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวและอาหารตามสั่ง เป็นร้านอาหารที่เปิดขายแบบ 24 ชั่วโมง โดยช่วงเวลากลางวันจะเป็นป้ากับแม่ของผมคอยดูแลร้าน และลูกน้องอีก3คน ส่วนตอนกลางคืนก็จะเป็นอ่างผมกับลูกน้องอีก3คน เหมือนแบ่งกันทำงานเป็นกะกลางวันและกะกลางคืน ซึ่งตัวของผมกับพี่สาวจะไปช่วยงานที่ร้านทุกวันหลังเลิกเรียนและในวันหยุด กระทั่งผมเรียนจบปริญญาตรี ผมก็มาช่วยดูแลงานที่ร้านแบบเต็มตัว พอผมมาช่วยป้าได้อย่างเต็มที่ อางผมก็กลับไปอยู่กับครอบครัวที่ต่างจังหวัด ผมก็เลยต้องมารับช่วงต่อดูแลร้านในเวลากลางคืน ต้องบอกกันว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ผมไม่เคยมาเฝ้าร้านช่วงกลางคืนเลย ผมก็เลยไม่เคยรู้ว่าบรรยากาศของการเปิดร้านในช่วงเวลากลางคืนเนี่ย มันมีทั้งช่วงเวลาที่คึกคักลูกค้าเยอะ และเวลาที่เงียบเหงาไม่มีลูกค้า ไม่มีแม้แต่คนเดินผ่านไปผ่านมา ซึ่งตอนที่ไม่มีลูกค้านี่แหละ บรรยากาศมันวังเวงชอบกล ตัวผมเองซึ่งเป็นคนกลัวผีอยู่บ้าง ก็รู้สึกหวั่นๆวิวๆอยู่เหมือนกัน ทำเลที่ร้านของผมตั้งอยู่เป็นเขตชุมชน ตอนกลางวันก็จะมีคนพลุกพล่าน ส่วนกลางคืนก็จะมีลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านหลังผับบาร์ปิด เราจึงขายของได้ตลอด 24 ชั่วโมง และขายดิบขายดีซะด้วย ซึ่งคนแถวนั้นต่างก็พากันสงสัยว่าพวกเราอยู่กันได้ยังไง ป้างผมมีของดีอะไร เพราะอันที่จริง ถ้าว่ากันตามความเชื่อที่เคยได้ยินได้ฟังกันมา ร้านของผมไม่น่าจะขายดิบขายดีมาเป็นเวลานานเกือบ30 กว่าปี เพราะร้านของผมตั้งอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นทางสามแพร่ง ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ก่อนที่อาคารพาณิชย์หลังนี้จะสร้าง เคยมีกอไผ่ขนาดใหญ่ที่คนชอบเอาของอาถรรพ์มาทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องที่แตกหัก พวงมาลัยแห้ง ไม่เว้นแม้แต่ศพของเด็กทารกที่ถูกทำแท้ง ทำให้ไม่มีใครกล้ามาเช่าหรือซื้ออาคารพาณิชย์หลังนี้เลย เพราะที่ไม่ดี จนเขาลดราคาให้แบบชนิดที่ว่าคนขายไม่หลงเหลือกำไรแน่ๆ ป้างผมก็เลยมาซื้อเอาไว้ ที่แรกคนแถวนั้นต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ร้านของป้าอยู่ได้ไม่นานหรอก เพราะทำเลที่ตั้งไม่ดี แต่ทุกอย่างกลับตรงกันข้ามกับที่คนรอบข้างคิด ต้องบอกกันว่าสมัยเป็นเด็ก ผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องของทางสามแพร่งเท่าไหร่ แต่พอโตขึ้นได้รู้ได้เห็นอะไรต่อมีอะไรมากมาย ก็เลยเริ่มหันมาสนใจเรื่องนี้ ผมเคยเห็นทางสามแพร่งจุดหนึ่งที่มีลักษณะทำเลคล้ายๆกับร้านของผม คือเป็นแหล่งชุมชน มีผู้คนสัญจรผ่านไปผ่านมาตลอดเวลา มีที่จอดรถ แต่ตรงจุดนั้นไม่ว่าจะเปิดร้านอะไรก็เป็นอันเจ๊งหมด ยกตัวอย่างเท่าที่ผมจำได้นะ ตรงจุดนั้นเคยเปิดร้านขายอาหาร จากร้านขายอาหารก็มาเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า จากร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเปลี่ยนมาเป็นร้านขายข้าวมันไก่ จากร้านขายข้าวมันไก่กลายเป็นร้านขายมอเตอร์ไซค์ และอีกหลายต่อหลายร้าน ทุกวันนี้ที่ตรงนั้นกลายเป็นที่ดินร้าง ไม่ได้ใช้ประโยชน์ เห็นแต่เจ้าของที่เขามาปลูกต้นกล้วยเอาไว้แบบทิ้งๆขว้างๆ มันทำให้ผมต้องถามป้าผมว่าป้ามีของดีอะไร ทำไมอาถรรพ์ของทางสามแพร่งถึงทำอะไรร้านของเราไม่ได้ ป้าตอบผมมาว่า โชคดีที่เราได้เจ้าที่เจ้าทางดี เขาเลยช่วยดูแล ผมคิดเอาเองว่าคงเป็นเพราะป้าเลี้ยงดูปูเสื่อเจ้าที่เป็นอย่างดีซะมากกว่า เขาเลยไม่อยากให้เราย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะทุกๆวัน พอตกค่ำป้าจะให้ลูกน้องในร้านชื่อพี่โอเล่ ไปจัดสำรับอาหารใส่ถ้วยชามเล็กๆ บางวันก็เป็นข้าว บางวันก็เป็นก๋วยเตี๋ยว วางใส่ถาดแล้วไปตั้งไว้ด้านหลังร้าน พร้อมกับจุดธูปหนึ่งดอก ถ้าจะบอกว่าเป็นการเลี้ยงผีก็คงไม่ผิด ผมมาทำงานที่ร้านแบบเต็มตัวได้ประมาณครึ่งปี พี่โอเล่แกก็ขอลาออกไปดูแลแม่ที่ป่วยที่ต่างจังหวัด ก็กลายเป็นว่า ในระหว่างที่รอหาคนงานใหม่ ผมกับพี่ตุ้ยก็จะต้องทำงานแค่2คน โดยตัวผมรับหน้าที่เป็นพ่อครัวแทนพี่โอเล่ ส่วนพี่ตุ้ยก็ทำทุกอย่างตั้งแต่เก็บโต๊ะ เช็ดโต๊ะ และเสิร์ฟอาหาร ถึงแม้บรรยากาศบางช่วงมันจะวังเวงน่ากลัว แต่ผมก็ไม่เคยเจอผีเลยแม้แต่ครั้งเดียว ตลอดระยะเวลาครึ่งปีที่ผ่านมา กระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่มกว่าๆ ซึ่งช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ผมจะได้พักเพราะลูกค้าไม่ค่อยมี ผมก็ยืนแกะถุงลูกชิ้นใส่ชามและลวกหมูเตรียมไว้เพื่อรอรับลูกค้าช่วงที่ผับบาร์ปิด ขณะที่ผมกำลังทำงานเพลินๆอยู่นั้น ผมได้ยินเสียงของผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า ขอก๋วยเตี๋ยวหน่อย ลักษณะเป็นเสียงช้าๆเนิบๆแต่ไม่ถึงขั้นเสียงยาน ผมก็เข้าใจว่ามีลูกค้าเข้ามา แต่ตอนนั้นผมกำลังง่วนอยู่กับการเอาหมูที่ลวกเสร็จแล้วใส่ถ้วยไว้ ผมก็เลยพูดขึ้นโดยที่ไม่เงยหน้ามองลูกค้าว่า เชิญนั่งที่โต๊ะเลยครับ กะว่าจะบอกให้พี่ตุ้ยเดินไปบริการลูกค้าถึงที่โต๊ะ เพราะมีลูกค้าแค่โต๊ะเดียว งานยังไม่ได้ยุ่งล้นมือ อีกอย่างคือผมไม่อยากให้ลูกค้าต้องมายืนรอที่หน้าเตา จากนั้นผมก็ตะโกนบอกพี่ตุ้ยว่า พี่ตุ้ยรับลูกค้าด้วย ไม่ถึง1 นาทีพี่ตุ้ยก็เดินมาหาผมและถามว่า ไหนลูกค้า ผมก็เงยหน้าขึ้นมองหาเจ้าของเสียงที่ผมได้ยิน แต่ในร้านไม่มีใครอยู่เลยนอกจากผมกับพี่ตุ้ย ผมงงมาก เพราะผมได้ยินเต็มสองหูมีคนมาสั่งก๋วยเตี๋ยว วินาทีนั้น ผมรีบเดินออกไปที่หน้าร้านเพื่อดูว่ามีใครเดินออกจากร้านของเราไปหรือเปล่า แต่ในบริเวณนั้นไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว มันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้หญิงปริศนาเจ้าของคำพูดที่ว่าขอก๋วยเตี๋ยวหน่อยจะเดินหายออกไปจากร้านของผมอย่างไร้ร่องรอยภายในระยะเวลาไม่ถึง2 นาที ผมกับพี่ตุ้ยก็หันมองหน้ากันแบบงงๆแล้วพี่ตุ้ยก็แซวผมว่าผมหูแว่วไปเอง แต่ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้หูแว่ว จนประมาณสักเที่ยงคืนพี่ตุ้ยวิ่งหน้าตื่นมาจากด้านหลังร้าน ผมคิดว่าพี่ตุ้ยเห็นงูก็เลยถามไปด้วยความตกใจว่ามีอะไร พี่ตุ้ยเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า นุกเมื่อกี้มีใครเดินเข้าไปหลังร้านไหม คือด้านหลังร้านจะมีห้องน้ำ บางครั้งก็จะมีลูกค้าเดินไปเข้าห้องน้ำ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่จะมีคนอื่นเดินเข้าไป แต่ผมไม่เห็นใครเดินเข้ามาในร้านเลย ผมก็เลยตอบคำถามของพี่ตุ้ยไปด้วยการส่ายหน้า พี่ตุ้ยเล่าต่อว่า เมื่อกี้นี้พี่เดินสะดุดขาตัวเองแล้วรองเท้ามันหลุด พี่ก็ก้มลงหยิบรองเท้า พอจะเงยหน้าขึ้นพี่เห็นขาคน เป็นขาแบบเล็กๆรีบๆสีคล้ำๆยืนอยู่ต่อหน้า คือลักษณะมันน่ากลัวมากพี่ก็เลยรีบเงยหน้าขึ้นดูว่าเป็นใคร แต่พี่ไม่เห็นใครเลย ผมรู้สึกตกใจเหมือนกันแต่ก็ไม่ลืมที่จะเอาคืนพี่ตุ้ยที่มากล่าวหาผมหูฝาด ผมก็เลยบอกไปว่าพี่ตุ้ยตาฝาดไปละมั้ง นั่นเป็นเหตุการณ์แปลกๆเหตุการณ์ที่สองในคืนวันนั้น ตอนนั้นตัวผมเองเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก คือมันรู้สึกได้ถึงความไม่ปกติ เวลาผ่านไปจนเที่ยงคืนครึ่งร้านก็ยังเงียบ ไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลยแม้แต่คนเดียว ผมเห็นรถวิ่งผ่านหน้าร้านไปหลายต่อหลายคันแต่ไม่มีใครแวะเข้ามากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนทุกวัน พี่ตุ้ยเองก็ออกปากว่าทำไมวันนี้ร้านของเราถึงได้เงียบผิดปกติ พอพี่ตุ้ยบอกว่ามันเงียบ ผมก็จัดการเดินไปเปิดเพลง แต่เสียงเพลงที่ดังมาจากลำโพงกลับเป็นเสียงซ่าเหมือนวิทยุไม่มีสัญญาณ ทั้งที่ผมเปิดเพลงจากแอปพลิเคชันใน iPad และลำโพงที่ใช้เชื่อมต่อก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เวลาผ่านไปจนตีหนึ่งกว่า มีลูกค้าประจำมาจอดรถที่หน้าร้าน ผมก็เชิญให้เข้าไปนั่งข้างใน ลูกค้าบอกกับผมว่า ทีแรกลูกค้านัดกับกลุ่มเพื่อนเอาไว้พอผับปิดให้มาเจอกันที่นี่ แต่เพื่อนที่ขับรถมาก่อนบอกว่าร้านปิด แต่พอขับรถผ่านมาเห็นร้านเปิดอยู่ก็เลยแวะ ลูกค้าคนนั้นก็ออกอาการโวยวายว่าเพื่อนของตัวเองโกหก ไม่ก็ดูร้านผิด แล้วสุดท้ายลูกค้าก็สั่งก๋วยเตี๋ยวกลับไปกินที่บ้าน ผมก็ถามว่าทำไมไม่นั่งกินร้อนๆที่ร้าน ลูกค้าตอบว่าขี้เกียจรอโต๊ะ ถ้าจะขายดีขนาดนี้ขยายร้านเลยดีกว่า ผมเริ่มรู้สึกว่าคำพูดของลูกค้าแปลกๆอาจเป็นไปได้ว่าลูกค้าเมา ก็เลยไม่ได้เซ้าซี้ รีบจัดแจงทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้ากลับไปกินที่บ้าน พอลูกค้ากลับไปแล้วผมก็มานั่งคุยกับพี่ตุ้ย พี่ตุ้ยเองก็รู้สึกว่ามันแปลก พี่ตุ้ยพูดอย่างไม่ขาดคำ จู่ๆข้อความไลน์ก็เข้ามาในโทรศัพท์ของผม เป็นข้อความจากเพื่อนของผมว่า นุก มึงปิดร้านไปไหนวะ กูว่าจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านมึงซะหน่อย ผมก็ส่งข้อความตอบกลับไปว่ากูอยู่ร้าน ร้านเปิดปกติ เพื่อนของผมมันก็ส่งสติ๊กเกอร์ตอบกลับมา ผมสบถออกมาด้วยความรู้สึกโมโห บรรยากาศภายในร้านเงียบไปสักพักหนึ่ง พี่ตุ้ยก็ถามผมขึ้นมาว่า ได้จัดสำรับไหม คำถามของพี่ตุ้ยทำให้ผมขนลุกซู่ขึ้นมาเลย และผมก็ลืมจัดสำรับอาหารให้เจ้าที่จริงๆจากนั้นผมก็รีบลุกกุลีกุจอลวกก๋วยเตี๋ยวใส่ชามแล้วเอาไปตั้งไว้ด้านหลังร้าน ที่พีคกว่านั้นก็คือ จังหวะที่ผมหันหลังกำลังจะเดินกลับเข้าร้าน มันมีเสียงหัวเราะดังขึ้นที่ข้างหูผมในระยะประชิด จนผมสะดุ้งเฮือก รู้สึกได้ว่าขนหัวลุก แล้วผมก็วิ่งไปที่หน้าร้านอย่างรวดเร็ว นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสกับเรื่องราวที่มันหาเหตุผล หรือหลักการทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายไม่ได้ ถึงแม้ว่าพี่ตุ้ยเองจะไม่ได้เจออย่างที่ผมเจอ แต่พี่ตุ้ยก็กลัวจนไม่กล้าเดินไปหลังร้านคนเดียว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ว่าหลังจากที่ผมเอาสำรับไปตั้งเซ่นไหว้ก็เริ่มมีลูกค้ามาจอดรถและเข้ามาสั่งอาหารตามปกติ มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากแต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆ เช้าวันต่อมาพอป๊ากับแม่มาถึงที่ร้าน ผมก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงคืนให้ป๊ากับแม่ฟัง ป๊าก็ยิ้มแล้วพูดเหมือนเป็นเรื่องปกติว่า ดีนะที่เขายังมาบอกว่าเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยว จากนั้นป๊าก็ไล่ให้ผมกลับบ้านไปพักผ่อน คืนวันต่อมาผมได้ฟังลูกค้าหลายต่อหลายคนเล่าถึงเรื่องเมื่อคืน บางคนก็ถามว่าทำไมถึงปิดร้าน บางคนก็บ่นว่าคนเยอะไม่มีที่ให้นั่งลำบากต้องไปหากินที่อื่น นั่นคงเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่มีใครเข้าร้านของผมเมื่อคืนที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าน่าจะเกิดจากการที่ผมไม่ได้จัดอาหารเลี้ยงเจ้าที่ในตอนแรก ก็เลยทำให้เจ้าที่อำพรางตาให้คนที่ผ่านไปผ่านมาไม่เห็นร้าน หรือถึงแม้จะเห็นก็ไม่อยากจะเข้ามากิน เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น มันทำให้ผมเชื่อว่าเจ้าที่เจ้าทางมีอยู่จริง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเดินทางไปพักค้างอ้างแรมที่ไหน ผมจะไม่ลืมไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนเสมอ เพื่อเป็นการขออนุญาตเข้าไปในเขตพื้นที่ของเขา ถ้าในระหว่างที่บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเกิดมีข้าวของตกหล่นลงพื้น แสดงว่าเจ้าของที่เขาไม่ยินดีต้อนรับ ถ้าเป็นไปได้ให้ย้ายไปพักที่อื่น ไม่อย่างนั้นแล้วจะถูกก่อกวนไม่ได้พักผ่อน ซึ่งผมเคยเจอมาแล้ว 2-3 รอบเลยอยากจะขอเตือนเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางเอาไว้อย่าได้มองข้าม เพราะอาจส่งผลต่อเราได้ทั้งในทางที่ดีและทางที่ไม่ดี และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ